ดอกไม้สวยๆแบบนี้นะครับ บอกเลยเป็นสัญลักษณ์ของการส่งมอบความสุขนะครับ วันนี้เราจะไปส่งมอบความสุขกันนะครับ ให้พี่ตั้มนะ พี่ตั้มที่บางลำพูนะครับ บอกเลยตอนนี้ใครที่ได้รับรถจะได้รับพระหนึ่งองค์ด้วยนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อสำเร็จทันใจนะครับ แล้วก็ดอกไม้สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า รถพร้อมส่งมอบของเราสวยแค่ไหนนะครับ และบอกได้เลยว่าถึงมือลูกค้าแล้วจะชอบแค่ไหนหรือว่าจะรู้สึกอย่างไรกับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดกันที่บ้านลูกค้าด้วยนะครับ ตอนนี้มาดูรอบคันนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเฮียจะนิมนต์นะ จะนิมนต์หลวงพ่อขึ้นไว้ให้ก่อนเลย จะนิมนต์หลวงพ่อขึ้นไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าเจ้าของอนุญาตให้เฮียแขวนให้เรียบร้อยนะ เจ้าของอนุญาตให้เฮียแขวนให้ด้วย มาดูรอบคันก่อน บอกเลยคันนี้เงามากๆ สวยมากๆ CLS 300D นะ ใครชอบรถสวยๆแบบนี้อ่ะมาดูเดี๋ยวเฮียติด เดี๋ยวเฮียแขวนพระให้ก่อนดีกว่า บอกเลยว่าเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยและร่ำรวยด้วยนะครับ แขวนให้ก่อนเลยนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่บ้านลูกค้าลองดูรอบคันสิว่าสวยแค่ไหนนี่ CLS 300D นะ สีดำหล่อๆแบบนี้ ใครนะครับที่อยากได้รถสวยๆที่เป็นรถยุโรปและเป็นรถยุโรปที่มีรับประกันหลังการขายนะครับ สามารถกดติดตามช่องเฮียไว้ได้เลยนะ AE Premium Car เรา <coughs> มีรถสวยๆแบบนี้นะครับ ไว้ให้ท่านเลือกนะครับ หลายๆคันนะ สนใจกดติดตามได้เลย วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านลูกค้าประมาณบ่าย4นะประมาณ 3-4 โมงนะ ถึงบ้านลูกค้าแถวๆบางนา แล้วเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ